สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับทุกท่านเหมือนเช่นเคยนะคะ กับ ATube ค่ะ แล้วก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ส่ง Super Thanks หรือกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ด้วยเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะนะเรียกได้ว่าอ่ะอ้างอิงกระแสฮอตฮิตของซีรีส์ไทยใน Netflix กันหน่อย แต่ครั้งนี้เป็นสืบสันดานเวอร์ชั่นฮอลลีวูดจริงๆไม่มีหรอกนะคะ เอตั้งเข้าไปเอง เพราะว่ามันเป็นเวอร์ชั่นของอเมริกันน่ะ ก็คือชีวิตของโดนัลด์ทรัมป์ที่เขาสอนลูกเขาอะคนรวยสอนลูกอะว่างั้นเถอะ อยากรู้มาว่าเขาสอนลูกกันยังไง มันเป็นสืบสันดานจริงๆนะ ก็คือถ้าใครดูสืบสันดานก็จะรู้ว่าเขาก็จะอ้างอิงว่าพ่อแม่เป็นยังไง เขาสอนลูกยังไง สุดท้ายลูกหลานก็จะโดนนิสัยอะก็สืบสันดานกันมากับพ่อแม่ตัวเองที่สอนกันมานั่นแหละ ของโดนัลด์ทรัมป์ก็เหมือนกันค่ะ โดยโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยสอนลูกด้วยแนวคิดที่ว่าใช้แนวคิดอะไรรู้ไหมคะ เขาเรียกภาษาอังกฤษกันว่า wolf culture หรือที่แปลเป็นไทยก็คือวัฒนธรรมหมาป่าอ่ะน่าสนใจเนอะว่ามันคือยังไง แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็คือมีหลายคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าทำไมต้องปิดหน้าปิดตาต้องขอบอกก่อนเลยว่าขอประทานอภัยจริงๆ เนื่องจากบางคอนเทนต์ของช่องเนี้ย มันจะเป็นคอนเทนต์ที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยง คือบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบพูดตรงๆ และด้วยสังคมโซเชียลสมัยนี้จะบูลลี่อะไรกันจะว่าอะไรกันก็แบบโอ้โหนะ ค่อนข้างรุนแรง ก็เลยเอาเป็นว่าบางหัวข้อที่มันสุ่มเสี่ยงเอก็เลยตัดสินใจนะออกมาเป็นโฉมนี้ แล้วก็ด้วยบางคนบอกเอาแค่เสียงได้ไหม ก็อยากจะทำอย่างนั้นเหมือนกัน เพราะว่าก็เกรงใจผู้ชมเนอะที่ไม่อยากเห็นอย่างเงี้ย อยากจะเห็นภาพอะไรมาแปะ แต่เคยทำแล้วโดน YouTube เขาตั้งกฎห้ามมาเลยอะค่ะ ว่าห้ามเอารูปหรือว่า คือติดปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์พูดง่ายๆนะ ถ้าใครไม่ได้อยากดูภาพเนี่ย คนพูดอะไรอย่างเงี้ย ฟังแต่เสียงเอาคอนเทนต์ละกันนะ เออ อ่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ไอ้วัฒนธรรมหมาป่าอันเนี้ย หรือที่เขาเรียกกันว่า wolf culture เนี่ย เริ่มแรกที่เป็นที่รู้จักกันไปทั่ว ไม่รู้ใครคิดนะ แต่ที่ทำให้รู้จักกันไปทั่วโลกคือใครรู้ไหมคะ หัวเว่ย บริษัทชั้นนำของประเทศจีน หัวเว่ยนี่แหละ เขาใช้หลักการนี้ในการปกครองลูกจ้างในบริษัทของเขา ซึ่งหลักการนี้นะ ถ้าให้พูดตลกๆนะ มันมีคำสุภาษิตไทยก็คืออะไรรู้ป่ะ เป็นพนักงานต้องอดทน สิบล้อชนต้องไม่ตาย เออ ก็อย่างนั้นแหละต้องแบบดุดันนิดนึงอ่ะจะให้แปลกันเป็นตามหลักหลักทางทางการเลยนะคะไอ้วัฒนธรรมหมาป่าเนี่ยก็คือการนำลักษณะนิสัยเด่นๆของหมาป่าเนี่ยมาปลูกฝังคนนั่นก็คือให้มีความกระหายกระตือรือร้นทรหดอดทนแล้วก็ออกล่ากันเป็นทีมเป็นฝูงอ่ะเออเขาบอกว่าการที่ทรัมป์ใช้แนวคิดนี้เลี้ยงลูกอ่ะมีบางคนพอได้ยินปุ๊บเนี่ยถึงกับบอกว่าไงรู้ไหมคะถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยลูกอ่ะหันกลับมาแทงตัวเองอ่ะคนเป็นพ่อคงสมใจประมาณว่าออกจะแนวคิดแบบว่ารุนแรงแล้วก็โหดเหี้ยมอ่ะประมาณว่าเลือดเย็นหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อ่ะคราวนี้มาดูรูปธรรมกันนะแต่จะบอกว่าทรัมป์เลียนแบบแนวคิดของหัวเว่ยเหรอคงไม่ใช่หรอกเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปดูลูกคนโตของทรัมป์ตอนนี้ก็โดนัลด์ทรัมป์จูเนียร์เนาะอายุสี่สิบหกแล้วอะซึ่งหัวเว่ยอะยังเปิดมาไม่ถึงสี่สิบหกปีเลยเพราะฉะนั้นทรัมป์เขาก็เขาก็สอนอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วอะเพียงแต่ถ้าจะเรียกกันให้เข้าใจในสมัยนี้เขาก็เลยใช้คำนี้ไปนะว่าวัฒนธรรมหมาป่าอ่ะเนี่ยทรัมป์นะเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าระบบการศึกษาของจีนตอนนี้ดีกว่าอเมริกาก็คือแซงหน้าอเมริกาไปมากเลยทรัมป์ยังบอกอีกว่าพวกคุณรู้หรือเปล่าเวลาจัดลำดับนะประเทศจีนมักได้ตำแหน่งที่สองที่สามเสมอเลยแต่ตอนนี้อเมริกาตกไปอยู่ที่ตำแหน่งที่สี่สิบสี่เข้าแล้วนะเอออ่ะถ้าย้อนกลับไปดูใครติดตามชีวประวัติของทรัมป์ก็จะรู้ว่าทรัมป์น่ะเคยมีเมียไม่ใช่เคยมีเมียสิมีเมียมาแล้วทั้งหมดสามคนนะแล้วก็มีลูกมีทั้งลูกชายลูกหญิงอะครบเลยทั้งหมดห้าคนจากสามแม่นะแล้วปกติอะถ้าสไตล์ลูกเยอะแล้วคนละแม่อย่างเงี้ยการจะหลีกเลี่ยงเรื่องในเอ่อความยุติธรรมอะไรต่างๆอาจจะฟังดูยากหน่อยนะแต่น่าแปลกมากมันใช้ไม่ได้กับครอบครัวของทรัมป์นะคะตั้งแต่ก่อนที่ทรัมป์จะได้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐครั้งก่อนนะเขาอะทรัมป์เองก็เป็นอภิมหาเศรษฐีอยู่แล้วอะจากข้อมูลปัจจุบันอัปเดตนะวันนี้เลยนะโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมีทรัพย์สินมูลค่ามากกว่า ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ เอลองไปคูณแล้วเป็นเงินบาทไทยคูณอยู่หลายครั้งเลยว่าผิดหรือเปล่าผิดหรือเปล่าแสนล้านบาทไทยปกติเราจะคุ้นเคยกันแค่หมื่นล้านบาทอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะนี่เป็นแสนล้านบาทไทยอ่ะแสนกว่าด้วยเกือบสองแสนอืมคิดว่าเป็นได้ไหมเป็นไปได้อยู่แล้วแหละเขาเป็นเจ้าพ่ออสังหาริมทรัพย์ในอเมริกาแล้วที่ดินในอเมริกามันตั้งเท่าไหร่สนามกอล์ฟอีกเท่าไหร่คาสิโนอีกเท่าไหร่ก็คงไม่เวอร์เกินหรอกค่ะนะก็เป็นอภิมหาโคตรเศรษฐีเลยอะนะแต่ทรัมป์กลับใช้หลักการเลี้ยงลูกอย่างคนจนค่ะไม่ว่าจะลูกชายลูกสาวเลี้ยงเหมือนกันหมด โดยหลักการของทรัมป์คือยังไงรู้ไหมคะ จะส่งเสียลูกชายลูกสาวให้แค่สองค่า ค่าอะไรบ้าง หนึ่ง ค่าครองชีพ สอง ค่าเล่าเรียนหนังสือ ส่งให้แค่สองอย่างนี้เท่านั้น ส่วนค่าใช้จ่ายอื่นใดนอกเหนือจากนี้อ่ะ ทรัมป์ไม่ขอรับผิดชอบนะ เขาจะให้ค่าครองชีพลูกประมาณนะ ตกประมาณ สามร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อเดือน หรือคิดเป็นเงินไทยก็คร่าวๆนะ ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน ซึ่งเราบางคนก็อาจจะมองว่าเยอะสำหรับเด็กใช่ไหม แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าเวลาใช้ชีวิตอยู่อเมริกาแล้วเขาอยู่นิวยอร์กอะไรพวกนี้ ค่าครองชีพมันแพงอะค่ะ ใน หนึ่งหมื่น บาทนี้อะ ก็ ก็พอกล้อมแกล้มนะ ได้อยู่ได้อยู่ก็ไม่ได้ลำบากอะไร แต่ก็ไม่ได้ว่าหวือหวาฟู่ฟ้าตามความรวยของเขาอะใช่ไหม คนรวยอย่างเขาจะใช้มากกว่านี้ก็ไม่มีปัญหา แต่เขาให้แค่เนี้ย เออ แล้วเขาบอกว่าโดยปกติเลยนะ ลูกหลานคนรวยคนอื่นอะจะมีบัตรเครดิตเอาไว้รูดใช้จ่ายกันตั้งแต่ยังเด็กแล้ว แต่ไม่ใช่กับลูกๆของบ้านทรัมป์ค่ะ จะใช้จ่ายได้ตามเงินสดที่มีอยู่ในกระเป๋าเท่านั้น ไม่เคยได้สัมผัสกับบัตรเครดิตอะไรนี่เลยนะคะ ด้วยทรัมป์เห็นว่าบัตรเครดิตเนี่ยไม่สามารถสอนนิสัยการใช้เงินให้กับเด็กๆได้ แถมยังมีโอกาสปลูกฝังนิสัยการใช้เงินมือเติบให้กับเด็กๆซะด้วยซ้ำ เออ เห็นเขาแบบบางคนบอกเขาบ้าๆบอๆอะไรอย่างเงี้ย แบบดูแบบผงผาง แต่จริงๆแล้วเขาเขาเป็นคนมีความคิดนะ อืม เขาบอกมีเรื่องเล่ากันนะว่า เวลาทรัมป์อ่ะเดินทางไปพักผ่อนกับครอบครัวใช่ปะ เขานะจะซื้อตั๋ว First Class เอาไว้แค่สองที่เอง สำหรับตัวทรัมป์เองกับตัวภรรยาเขา ส่วนเด็กๆลูกๆเนี่ย ให้ได้นั่งแค่ชั้น Economy ด้วยแนวคิดที่ว่า ก็นี่มันเงินของฉัน ไม่ใช่เงินของลูกๆเด็กๆใช่ปะ ถ้าลูกๆอยากจะนั่ง First Class ก็ออกเงินซื้อเองสิ เออ ก็จริงนะ มันสอนให้เด็กๆเขารู้จัก มีความรับผิดชอบอะ อยากได้ก็เก็บเงินซื้อเอาอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่แบบเปเปเปใช่ป่ะ มันจะเสียเด็กได้ เออ นะ ซึ่งถ้าย้อนกลับไปตอนทรัมป์ยังเด็กนะ โดนัลด์ทรัมป์ตอนอายุ สิบสาม ขวบเนี่ย เรียกได้ว่าตัวเขาเองอะ body เขาอะยังสูงไม่เท่าเรือด้วยซ้ำ แต่เขาก็มาท่าเรือค่ะ มาทำหน้าที่อะไรรู้ไหมคะ ทำความสะอาดให้กับเรือนะ แล้วยิ่งขับรถแทรกเตอร์นี่เรียกได้ว่าเป็นงานถนัดเลย ทรัมป์บอกเขาทำประจำ พอมองย้อนกลับไปนะ ทรัมป์ถึงกับเคยให้สัมภาษณ์ว่าตัวเขาเองเนี่ย ขับรถแทรกเตอร์ได้ดีกว่ารถกอล์ฟซะอีก เออ เอากับทรัมป์สิ นะ ทีนี้เรามาดูกันนะ เขายกตัวอย่างอีริกทรัมป์ลูกชายคนที่สองของโดนัลด์ทรัมป์นะ ตอนเด็กๆเนี่ยก็มาทำงานตัดหญ้าในสนามกอล์ฟของครอบครัวธุรกิจครอบครัวใช่ป่ะ เพื่อหาเงินหารายได้เข้ากระเป๋าของตัวเองก็คืออยากหาเงินเองคุณก็ต้องมาตัดหญ้า ก็ต้องทำงานถึงจะได้เงินน่ะ เออ สอนดีอ่ะ อย่างอีวงกาลูกสาวคนสวยของโดนัลด์ทรัมป์อ่ะ ตัวอีวงกาตอนเด็กๆวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็ทำงานที่ร้านขายดอกไม้นะ ควบคู่ไปกับการเป็นนางแบบด้วย เออ ก็คือถ้าคุณอยากใช้เงินเยอะคุณก็ต้องทำงานให้เยอะขึ้นน่ะ ใช่ไหมไม่ใช่ว่าจะมาเอาเงินของคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นมหาเศรษฐีไปใช้ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามหาเศรษฐีเมืองไทยจะใช้วิธีนี้เลี้ยงลูกกันบ้างหรือเปล่า แต่ที่ได้ยินมาเนี่ยเซ็นทรัลน่ะใช่ตระกูลจิราธิวัฒน์ก็ไม่ได้สอนลูกให้ใช้เงินมือเติบอะไร แต่ครอบครัวอื่นอันนี้ไม่รู้ใครรู้ก็มาแชร์คอมเมนต์อะไรกันได้ นะแต่ทรัมป์นี่ถือได้ว่าสอนลูกดีมาก นอกเหนือจากนี้นะโดนัลด์ทรัมป์เองยังบ่มเพาะลูกๆให้เป็น คนที่มีนิสัยอะไรบ้างรู้ป่ะฟังดูอาจจะดูแบบเฮ้ย หนึ่งต้องเลือดเย็น ถ้าแปลแปลไม่ถึงกับเลือดเย็นหรอกก็คือคล้ายๆว่าแบบทำอะไรก็ไร้ใจอ่ะ คืออย่าไปมีอารมณ์อ่ะเลือดเย็นอ่ะ เย็นชาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ให้เป็นคนที่ชอบตั้งคำถามทรัมป์มักเตือนลูกๆของตัวเองทุกคนเลย ว่าอย่าไว้ใจใครทั้งนั้น แม้กระทั่งตัวพ่อเองด้วย และทรัมป์นี่ฉลาดนะก็อย่างที่เอบอกไปคลิปที่แล้วอะ คนรวยอภิมหาเศรษฐีขนาดนี้อะ เขามีวิธีการสอนวิธีคิดอะไรที่ เขาล้ำลึกกว่าเราอะเขาบอกว่าทรัมป์เนี่ยมีการวัดผลลัพธ์ แนวคิดที่ตัวเองสอนลูกๆด้วยนะว่าเข้าหัวลูกๆบ้างหรือเปล่า แล้วยิ่งคนอย่างโดนัลด์ทรัมป์เขาเป็นคนมีลูกเล่นน่ะเขาเป็นคนมี trick มีอะไรเขาก็ชอบทดสอบชอบอะไรใช่ป่ะเขาบอกเขามีการลองใจลูกต่างๆนานาเลยนะ หากลูกคนไหนไม่ผ่านการทดสอบต้องโดนลงโทษ เอออย่าไปว่าเขาแบบว่าเฮ้ยสอนอะไรลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเพราะว่า เขาบอกว่าอย่างเช่นคำกล่าวที่ว่าพ่อกับแม่จะต้องเป็นเกราะป้องกันภัยให้กับลูกใช่ป่ะ แต่กับครอบครัวใหญ่อย่างโดนัลด์ทรัมป์อย่างเนี้ย ซึ่งถือได้ว่าเป็น center หรือว่าศูนย์กลางของแวดวงไฮโซชั้นสูงมาอย่างยาวนานแล้ว ต้องคอยออกงานสังคมเป็นประจำ ก็ต้องนับว่าทรัมป์สอนลูกให้เป็นคนที่ เป็นคนละเอียดรอบคอบอ่ะแล้วก็ต้องรู้จักเอาตัวรอดในโลกใบนี้ให้ได้ อันนี้แหละเป็น keyword เด็กทุกคนน่ะจะต้องได้รับการสอนให้เอาตัวรอด ในโลกใบนี้ให้ได้ก็คืออยู่ในโลก ใบนี้ให้ได้อ่ะโลกใบนี้ถ้าใครผ่านประสบการณ์มามันก็มีทั้งดีไม่ดีเนาะคุณต้องอยู่ให้ได้ทั้งหมด ใจต้องเข้มแข็งอะว่างั้นเถอะแล้วยิ่งเขารวยอย่างเนี้ยคนที่เข้าหาเขาแต่ละคนน่ะ มันมันมันดูกันยากนะเพราะว่า เราเป็นคนมีเงินน่ะเขาเข้ามาหาเราด้วยอะไรอ่ะเราก็จุดประสงค์อะไรเราก็ไม่รู้ใช่ป่ะ เขาก็ต้องระวังตัว มากๆเลยอ่ะ เออนับได้ว่าทรัมป์สอนลูกอันนี้เอยกย่องเลยนะขอปรบมือให้ค่ะ นะ เออสำหรับใครนะ มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ เอก็อยากรู้นะตระกูลไฮโซหรือว่าแวดวงคนรวยมหาเศรษฐีในไทยอ่ะเขาสอนลูก มีแนวคิดอะไรอย่างโดนัลด์ทรัมป์บ้างหรือเปล่านะ เท่าที่รู้ก็อย่างที่เอบอกจิราธิวัฒน์เซ็นทรัลน่ะใช่ก็มีมีมีสอนลูกเรื่องการใช้เงินอะไรที่แบบค่อนข้างจะเคร่งครัดนิดนึง เพราะว่าตามสไตล์คนรวยปกติเราก็นึกว่าเขาจะเปย์อะไรใช่ป่ะแต่จริงๆมันก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ซะทั้งหมด นะ แต่ครอบครัวอื่นใครมีความเห็นยังไงก็มาร่วมคอมเมนต์กันได้เลย ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับคลิปหน้าค่ะจะเป็นคลิปเรื่องราวอะไรก็มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะ ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ